สวัสดีครับ FC ก็มาเจอกัน EP 3 สำหรับเช้าวันพฤหัสนะครับ ก็มาเดินทางไปที่ลุมพินีวิวรามอินทราหลักสี่นะครับ ไปรับเช็คนะครับ ก่อนที่จะไปประชานิเวศนะครับ ไปสำนักงานบังคับคดี พื้นที่ 1 นะครับ ตอนนี้ ก็ กำลัง อยู่ที่ซอยมายาลาบนะสถานีรถไฟฟ้าสายสีชมพู สถานีมายาลาบนะครับ FC รถติดนะครับ โอ้โหรถกระบะ วิ่งอย่างไว กำลังจะ ผ่าน ซอยมายาลาบไปนะครับ เมื่อเช้ามีคดี ที่ร้องจากการมรดกศาลแขวงศาลจังหวัดอุบลราชธานี โทรมาให้วางค่าประกาศ เป็นที่เข้าใจเลยว่าศาลต่างจังหวัดต้องมีคิดค่าประกาศปกติแล้วในกทมจะไม่มีนะครับ จะมีคิดค่าประกาศ หรือว่าค่าธรรมเนียมการประกาศไม่มี แต่ต่างจังหวัดมีนะครับ เหมือนศาลจังหวัดกันทรลักษ์นะครับแล้วก็ศาลจังหวัดอุบลราชธานี เดี๋ยวแอดจะไปวางค่า ประกาศให้ศาลวันนี้ไม่งั้นศาลจะ ไม่ดำเนินกระบวนพิจารณาให้นะ แจ้งเก็บเงินจากคู่ความนะครับ650 บาทเพิ่ม ตอนนี้ก็ ลัดเลาะมาถึงสถานีมายาลาบ รถติดนะครับ FC ข้างหน้าเป็นสถานีลาดปลาเค้านะครับ ก็จะมีป้ายบอกนะครับซอยทางลัดลาดปลาเค้าซอย66ซอย72ถ้าใครจะเข้าตรงนี้นะครับซ้ายมือ ถนนประดิษฐ์มนูกิจนะครับ ตอนนี้เป็นเส้นถนนรามอินทรานะครับโอ้โหรถเบนซ์ป้ายแดงสีขาว ไอ้โตโยต้าไม่ใช่เบนซ์นะ กรุงเทพมหานครก็จะคึกครื้นนะอย่างที่แอดบอกวันนี้เป็นวันแรกที่ คู่สมรส เพศทางเลือกหรือ LGBT ที่เขาจะมีสิทธิ์ไปจดทะเบียนนะครับ ซึ่งเขาต่อสู้สิทธิเรียกร้องมา หลายปีนะครับจน ศาลได้แก้ไขกฎหมายนะครับ รถค่อนข้างเยอะนะครับ เลยซอยไมราบมาก็ เต็ม4ช่องจราจร รถเยอะมาก4เลนนะฮะรถยังเยอะนะครับ FC นี่รถไฟฟ้าสายสีชมพูก็วิ่งผ่านมาสักครู่ อากาศไม่ใช่ว่าจะดีนะแอดใส่แมสนะครับพูดตอนนี้พูดออกจากแมสนะครับ แม้ในรถเองก็ต้องป้องกันฝุ่นนะครับเพราะฝุ่นมันเล็ดลอดเข้ามาในห้องยังมีฝุ่นเลยนะครับปิดหน้าต่างกระจกมันเล็ดลอดเข้ามาได้ เพราะว่าปกติจะไม่ได้เปิด หน้าต่างจะเปิดแอร์ตลอดนะครับ ตอนนี้ก็ ถึงปั๊มปตท.ปั๊มใหญ่ตรงนี้มี ร้านเซเว่นใหญ่มาก บรรยากาศเช้านะครับเช้าวันพฤหัสนะครับที่9 โมงแล้วนะครับ ก็จะไปรับเช็คนะครับ ก็ตั้งใจว่าจะรับเสร็จก็จะวน ไปที่ประชานิเวศนะครับประชานิเวศอาจจะ ข้ามสะพาน ไปเลี้ยวเข้า ตรงถนน เรียกอะไรถนนประชาชื่น เส้นนั้นเลย นะครับ มันเป็นเส้นทางลัดนะครับ ถ้าไปเข้าในตัวเมืองรถอาจจะติด ถ้าเข้าไปในจตุจักรครับ แต่ก็ไม่แน่ FC รถมัน เดี๋ยวนี้รถเยอะนะครับ ติดทุกเส้นนะครับ มาถึง ข้างหน้าเป็นสถานีลาดปลาเค้านะครับ มีบิ๊กซีใหญ่บิ๊กซีเอ็กซ์ตร้าครับติดสถานีนะครับ ลาดปลาเค้าสายสีชมพู เห็นไหมครับซ้ายมือมีบิ๊กซีใหญ่นะครับมีบาร์บีคิวพลาซ่ามีออฟฟิศเมท โอ้ศาลมีคำสั่งศาลไหนไม่รู้ เนี่ยตอนนี้ก็ กำลังลัดเลาะมาถึง ลาดปลาเค้าเห็นไหมครับสถานีข้างหน้า FC แล้วก็วิ่งเลนกลางนะไม่ไวไม่ช้าไม่ ไปปกติไปเรื่อยๆนะครับ มีลิฟต์ บันไดเลื่อนด้วยนะครับตรงนี้เห็นไหมครับซ้ายมือใครจะขึ้นไป สถานีรถไฟฟ้าชานชาลา ขึ้นบันไดเลื่อนไปนะครับไม่ต้องเดินนะ ตรงนี้ก็จะขึ้นสะพานข้ามเขาเรียกว่า สะพานข้าม แยกลาดปลาเค้านะครับ ตรงนี้นะครับ ซ้ายมือตอนลงสะพานก็จะเห็นเวทีมวย ลุมพินีนะครับ FC ซึ่งช่วงก่อนเกิดโควิดนี่โห คนดูเยอะมากพอหลังๆนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นยังไงนะ ตั้งแต่สถานการณ์โควิดระบาด <coughs> นี่คือสะพานข้ามลาดปลาเค้า มองไปก็มีแต่ฝุ่นไม่เห็นเครื่องบินแค่ไม่เห็นเครื่องบินเลยครับ FC เครื่องบินกำลังบินผ่านมาจากสนามบินดอนเมืองนะครับ มองแทบไม่เห็นนะเพราะมันปกคลุมไปด้วย มลพิษนะครับ ตอนนี้ก็จะลงสะพานพอลงเสร็จปุ๊บ เราต้องชิดซ้ายเพราะว่า ถ้าชิดขวาก็จะขึ้นสะพานข้ามถนนวิ ถนตรงนั้นเรียกว่าถนนพหลโยธินนะ เราจะไม่ชิดขวาหรือชิดซ้ายเพื่อที่จะยูเทิร์นกลับ ทำไมรถออกมาเลนนี้เยอะจัง เห็นไหมครับพี่ซีรถ ค่อนข้างเยอะเลยนี่เวทีมวยลุมพินีนะครับซ้ายมือนะครับ ถ้าใคร ไม่รู้ ว่าตั้งอยู่ที่ไหนเพราะย้ายมาจากสวนลุมพินีนานแล้วนะครับสมัยก่อนโด่งดังที่สวนลุมพินี ตรงข้ามตรงใกล้ๆบ่อนไก่แล้วก็ย้ายมาอยู่ที่รามอินทราเรียบร้อย หลายปีแล้วนะครับตั้งแต่ก่อนเกิดโควิด นี่เคยเห็นไหมครับ FC นี่ ลุมพินีนะครับอยู่ที่รามอินทราซอย 2นะครับ ก็เหมือนเงียบๆนะเหมือนไม่คึกคักนะครับ มีโรงเรียนเขาเรียกว่า สอนโรงเรียนมวยไทยลุมพินีมวยไทยสคูลนะครับเห็นไหมครับที่ป้ายบอกเข้าไปที่จอดรถ ตรงนี้ก็เดี๋ยวเรา จะชิดซ้ายนะครับเดี๋ยวขออนุญาตลงคลิปแค่นี้นะครับสวัสดีครับ